สวัสดีครับวันนี้ผู้จัดการพิเชษสมบัติจากโตโยต้านครธนสาขาเทวรักษ์นะครับก็จะพามาชมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเคยที่ขายดีขายได้ตลอดของเรานะครับนั่นก็คือรุ่น FORTUNER 2.4 LEADER G นะครับราคาปัจจุบันก็คือ 1,412,000 นะครับคันนี้เราก็ได้อัปเกรดเป็นตัว GR Sport เหมือนกับตัวท็อปในราคา 1,989,000 นะครับถ้าลูกค้าแต่งแบบนี้นะครับรับรองว่าได้รถที่แต่งเหมือน GR ตัวท็อปแต่ประหยัดเงินในกระเป๋ารวมๆ 500,000 บาทมาดูกันว่าคันนี้โปรโมชั่นบอกได้เลยครับดอกเบี้ย 0.44 ผู้จัดการพิเชษก็จัดให้หรือผ่อนยาวๆครับดอกเบี้ยเราก็เพียงแค่2 บาทเท่านั้น96 งวดนะครับมาดูกันว่าคันนี้ผมอัปเกรดอะไรกันบ้างนะครับเริ่มได้เลยนะครับผมเริ่มจากด้านหน้าก็คือไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์แบบก้างปลานะครับตัว Legender พร้อมติดตั้งตัวปรับระดับ 5 ระดับปรับไฟให้เหมาะสมกับการขับขี่ได้ครับไฟหน้าก้างปลาตัวนี้ครับเป็น part แท้เบิกมาติดตั้งนะครับผมแล้วก็ ชุดช่องลมหน้า GR Sport กรอบไฟตัดหมอก GR แล้วก็ชุดกันชนหน้า GR Sport นะครับผมแล้วก็เพจ GR นะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือ โลโก้แก้วนะครับก็คือให้ความพรีเมียมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับอีกอย่างหนึ่งฟังก์ชันที่ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ จะเป็นตัวกล้องรอบคัน 360 องศานะครับพร้อมจอ Android ดูหนังฟังเพลง การใช้งานGoogle Map ได้จากตัวหน้าจอได้เลยครับผมตรงนี้รองรับระบบ ไฮมัลติมีเดียต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำในรถอีกต่อไปนะครับผมด้านหน้านะครับเราดูกันแล้ว ด้านข้างเพิ่มความหล่อในสไตล์ GR แท้ก็คือ คิ้วซุ้มล้อ GR นะครับเป็นสีตามตัวรถแล้วก็ล้อ GR เป็นล้อแท้นะครับ265 50 ขอบ 20 นะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่เราทำให้เหมือนก็คือด้านในครับผมคาลิเปอร์เบรกนะครับคาลิเปอร์เบรกแดง GR Sport นะครับพร้อมเพจ GR แท้ครับจัดให้ลูกค้านะครับทำให้ครบจบให้เหมือนเลยอันนี้คือตัวด้านตัวล้อนะครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับส่วนหลังคาคือจะเป็นหลังคาดำนะครับทำให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวกรอบ ครอบกระจกก็เป็นสีดำนะครับให้ เข้ากับตัวหลังคานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดอย่างที่ผมบอกว่า ตัวกล้องรอบคัน360องศาครับผมจะใช้งานที่ติดตั้งแล้ว มีคุณภาพมีความทนทานแล้วก็ ความปราณีตนะครับแล้วก็ ให้มันดูเหมาะสมกับตัวรถนะครับไม่ใช่ ขับใช้งานที่มีคุณภาพแล้วกันนะครับในการติดตั้งให้นะครับแต่สังเกตว่างานมันจะเนียบกว่าแบบอื่นนะครับผมตรงนี้ไม่มีปูดๆออกมาให้ดูแบบ ไม่สวยนะครับผมตรงนี้จัดให้แล้วก็ นะครับมาดูเส้นสายด้านข้างนะครับผม คิ้วโครเมียมครับคิ้วโครเมียมแท้นะครับติดตั้ง เปลี่ยนจากสีดำเป็นคิ้วโครเมียมนะครับผมแล้วก็มือเปิดนะครับในสไตล์ GR Sport นะครับผมสีตามตัวรถแล้วก็มีปุ่มกดนะครับผม พวกกันศาสตร์กรอบรองก็เป็นของติดตั้งให้อยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็มาดูนะครับด้านหลังแล้วก็เป็นคาลิเปอร์เบรกแดงเหมือนกันนะครับพร้อมล้อ205 50ขอบ20นะครับผมติดตั้งให้เหมือนนะครับดูภายนอกเนี่ยถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้ว่าคันนี้คือ 2.4 Leader G แต่ผมอัปเกรดให้เหมือนตัวระดับท็อปเลย นะครับผมแล้วก็ตัว ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม ใช้ระบบเตะเปิดได้นะครับเตะเปิดได้นะครับตรงนี้สะดวกใช้งานสะดวกสบายนะครับเตะเปิดเตะปิดได้นะครับผม ครับ นะครับตรงนี้ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Activate Sensor อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้แล้วก็สิ่งที่แสดงออกความเป็น GR อีกอย่างหนึ่งก็คือสปอยเลอร์ครับจะเป็น two-tone นะครับสีตามตัวรถดำขาวอย่างนี้ครับสปอยเลอร์ two-tone เป็นงานแท้นะครับตรงนี้แล้วก็ไล่ลงมาเลยก็คิ้วฝาท้ายครับเป็นแบบ GR เป็นสีตามตัวรถนะครับผมติดตั้งให้นะครับโลโก้แก้วท้ายนะครับผม scuff plate ท้ายนะครับก็คือป้องกันรอยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือให้เหมือนก็คือ diffuser ล่าง GR Sport จะเป็น4ช่องนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็นเรียบๆอย่างเงี้ยครับแต่ GR มันจะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือ diffuser ท้ายแล้วก็เพจ GR เป็นเพจ GR แท้ตรงรุ่นของ Fortuner เลยครับตรงนี้ก็คือผมก็จัดของที่ให้มันตรงกับ match กับรุ่นรถ นะครับตรงนี้แต่งให้มาให้เหมือนมากที่สุดนะครับอันนี้เราดูภายนอกเสร็จแล้วมาดูภายในนะครับออปชันที่ผมแต่งเติมให้นะครับผม นะครับก็มีไฟส่องพื้นนะครับไฟส่องพื้นเพิ่มเติมให้เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงรถเวลากลางคืนนะครับแล้วก็ cruise control นะครับ cruise control ตรงนี้ก็คือติดตั้งระบบใช้งานได้จริงเวลาขับขี่ ยาวๆอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์อีกอย่างก็คือจอ Android นะครับผมขออนุญาตขึ้นรถแล้วก็ แนะนำให้ดูว่าอันนี้เราติดตั้งจอ Android แล้วก็ใช้งานฟังก์ชันอะไรได้บ้างนะครับผม ตัวนี้คือสตาร์ทรถขึ้นมานะครับเปิดแอร์ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้อากาศร้อน นะครับผมตัวนี้ก็คือจอ Android นะครับ มี Welcome ที่ ตั้งค่าเป็น Fortuner อันนี้ เท่ไม่เหมือนใครนะครับผมตรงนี้ นะครับมุมมองของกล้องแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับผม อันนี้ก็คือดูฟังก์ชันต่างๆได้เลยนะครับ เวลาถอยนะครับ ก็เส้นกะระยะก็ เดี๋ยวหมุนตามการขับขี่นะครับผมตรงนี้ นะครับมุมมอง360องศาหรือว่าเราจะเลือกมุมมองแบบไหนก็ได้ นะครับ ตาม ที่เราชอบนะครับผมในการขับขี่ นะครับ ตรงนี้เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยที่ถ้าเราติดระบบจอ Android แล้วนะครับ เราไม่ต้องติดตั้งกล้องบันทึกภาพด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าผมใช้รุ่นที่มีฟังก์ชันตรงนี้ให้นะครับ ผมตรงนี้ก็คือฟังก์ชันบันทึกรอบคันให้เลยนะครับ ผมตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเริ่มบันทึกแล้วนะครับ ก็คือถ้าสัญลักษณ์สีแดงกลมๆคือจะเริ่มบันทึกให้นะครับ ก็คือมุมมองรอบคันเลยนะครับ ตรงนี้ เราก็เอาไปใช้งานได้เวลารถเกิดอุบัติเหตุนะครับผม นะครับ ตัวบันทึกเวลาหยุดบันทึกก็จะหยุดตรงนี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเวลา เราบันทึกเสร็จแล้วครับ จะมีค่าตรงนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือบันทึก ทุกๆ3นาที อันนี้ฟังก์ชันที่เราติดตั้งชุดนี้แล้ว เราก็ประหยัดเงินไม่ต้องไปติดกล้องบันทึกเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าผู้จัดการพิเชษก็จัดให้นะครับ ในรายละเอียดของ การใช้งานอุปกรณ์นะครับ ติดให้คุ้มนะครับผม ตรงนี้เพิ่มเติมให้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก คือเหมือนแท็บเล็ตในรถเลยนะครับ ตรงนี้เรื่องการใช้งานหน้าจอได้ว่าเราจัดให้แบบเต็มที่เลยนะครับ ผมตรงนี้ อันนี้ให้ดูนะครับ ผมมาดูกันต่อเลยนะครับ โปรโมชั่นที่เกินไปแล้วนะครับ ดอกเบี้ยเพียง 0.44 เท่านั้น หรือว่าผ่อนยาวๆก็ดอกเบี้ยเพียง 2 บาทเท่านั้นครับ ผ่อนยาวๆ นาน 96 งวด ผู้จัดการพิเชษจัดให้นะครับผมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถแต่งแบบนี้นะครับ ใช้คุ้มๆ ประหยัดเงินร่วมๆ 500,000 ก็ทักมานะครับ เรา สามารถใช้บริการแบบ one stop service นะครับ ก็คือสามารถ จองผ่านออนไลน์ครับ โอนเงินจองเข้าบริษัทได้ แล้วก็ เรื่องไฟแนนซ์มีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่บ้านที่ทำงาน หรือว่าถ้าไม่ลูกค้าอยากได้ความรวดเร็วทันใจนะครับ เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ออนไลน์ได้นะครับเรียกว่าทำให้ครบจบที่เดียวผู้จัดการที่จัดให้ครับ ไม่สะดวกไม่มีเวลามารับรถนะครับ ก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านได้นะครับ เราดูแลแบบ ครบทุกขั้นตอนให้ลูกค้ามีความสะดวกสบายนะครับ รถเก่าถ้ามีนะครับ เบื่อหรือว่าเก่าแล้วอยากเปลี่ยนคันใหม่เอามา turn ได้นะครับ ผู้จัดการพิเชษหาราคาให้ดีที่สุดให้นะครับทำให้ลูกค้าคุ้มค่าในการจ่ายเงินมากที่สุดนะครับ ผมสำหรับรถ Leader 2.4G คันนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 1,412,000 นะครับ เราสามารถ อัปเกรดอุปกรณ์ตามคันนี้ได้เลยนะครับ ถูกกว่า GR รุ่นท็อปนะครับ ก็รวมๆ 500,000 บาท รับรองคุ้มแน่นอนครับ ส่วนต่าง 500,000 เนี่ยเราไปซื้อรถได้อีกคันหนึ่งนะครับ ไว้ขับได้นะครับ อยากได้รายละเอียดทักทายมาใน ช่องทางครับ Line Official PJ สมบัติหรือว่าไม่ทันใจก็โทรมาได้เลยครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ที่หน้าจอให้สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแบบหล่อๆเท่ๆครับคันนี้สวัสดีครับ